เรื่องราวความเชื่อของคนโบราณที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว ที่ว่ากันว่าอาจจะเคยมาอาศัยอยู่บนโลกของเราชั่วคราวเป็นระยะเวลาหนึ่ง พวกเขาอาจมาเพื่อลี้ภัย หรือแค่แวะมาทำภารกิจบางอย่าง แล้วก็จากไป แต่พวกเขาได้ทิ้งร่องรอยหลักฐานบางอย่างเอาไว้ ทำให้มนุษย์ยุคปัจจุบันได้ศึกษาและไขความลับจากการมาเยือนของพวกเขา หลักฐานอาจมีมากมายหลายแห่ง ที่ยังสำรวจไปไม่ถึงซุกซ่อนอยู่บนโลก นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาอาศัยอยู่ ปริศนานครเมืองคนรู หรือเมืองลี้ภัยต่างดาว สภาพโดยทั่วไปเมื่อใครเห็นนครโบราณแห่งนี้ก็คิดว่าอยู่บนดาวอังคาร หรืออยู่นอกโลกอย่างแน่นอน เพราะลักษณะเป็นเมืองที่อยู่ใต้ดิน ลักษณะคล้ายคนที่อาศัยอยู่ในรู ขณะที่นักวิจัย UFO เชื่อว่าที่นี่เคยเป็นเมืองของมนุษย์ต่างดาวมาก่อน เมืองคนรูแห่งนี้ปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศตุรกี ซึ่งชาวเติร์กหวงแหนมาก ไม่ต้องการให้เป็นเมืองท่องเที่ยว เพราะกลัวสภาพแวดล้อมเดิมจะถูกทำลาย จุดเด่นของนครถ้ำแห่งนี้ก็คือการขุดภูเขาหินปูนทั้งลูกเป็นบ้าน โดยอาศัยอยู่บ้านใครบ้านมัน รวมกันอยู่เหมือนรังปลวก ภายในบ้านอุโมงค์แต่ละหลังมีห้องหับเหมือนบ้านทั่วไป และมีทางเดินเป็นอุโมงค์ทอดยาวเป็นไมล์ เป็นเสมือนถนนหรือตรอกเพื่อใช้ไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน ความเป็นอยู่ของชาวฮิตไทในสมัยโน้น แทบไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเผชิญหน้ากับตะวันกับแสงแดดอันแรงกล้าเลย เข้าใจว่านครถ้ำโบราณแห่งนี้อาจจะถูกคนป่าหรือชนเผ่าอื่นบุกรุกมาโจมตีบ่อยครั้ง ชาวเมืองจึงสร้างห้องหับทางลับไว้หลบหนี ที่พิเศษเป็นอย่างยิ่งก็คือมีห้องกับดักเอาไว้จัดการกับผู้บุกรุก ถ้าตกลงไปก็มีหอกปักเสียบไว้จนตาย ความเป็นมาและวิถีชน และความเป็นอยู่ของชาวฮิตไท ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์รู้เกี่ยวกับเรื่องของพวกเขาน้อยมาก นักประวัติศาสตร์ศึกษาวิจัยเท่าที่หลักฐานปรากฏ นครรูตั้งอยู่กลางทะเลทรายอนาโตเลียน อย่างไรก็ตามในนครรูแห่งนี้ นักประวัติศาสตร์พบว่ามีอารามและเทวาลัยปรากฏอยู่กว่า 200 ห้อง สถานที่ตรงนี้ น่าจะเป็นสถิติที่บอกได้ว่าชาวฮิตไทน่าจะเป็นชนเผ่าแรกของโลกที่ได้สร้างอารามขึ้นมา เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาและความเชื่อของตนเอง เป็นไปได้ว่าเมื่อ 5,000 ปีก่อน ชาวฮิตไทน่าจะเป็นชนเผ่าที่เจริญรุ่งเรือง มีอารยธรรมสูง แต่น่าแปลกว่าปัจจุบันไม่มีใครพบเห็นชาวฮิตไทเลย ราวกับว่าพวกเขามาและก็จากไป เมื่อได้ทำภารกิจอะไรบางอย่างเสร็จสิ้น สิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุดก็คือ นอกจากพวกเขาจะเจาะภูเขาทั้งลูกสร้างนครแล้ว พวกเขายังขุดลึกลงไปใต้ดิน โดยมีช่องบ่อน้ำทรงสี่เหลี่ยม ขุดลึกลงไปถึงน้ำบาดาล เชื่อมใช้สอยในบ้านใต้ดิน นครรูแคปพาโดเลเซีย กลายเป็นเมืองร้างอายุนับพันปี ทุกคนที่รู้เรื่องนี้ปิดเป็นความลับ แม้กระทั่งรัฐบาลตุรกีก็ยังไม่ค่อยยอมให้นักวิทยาศาสตร์ต่างชาติเข้าไปศึกษาวุ่นวายมากนัก มันคล้ายกับเป็นอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในความฝันของเรา นักสำรวจอังดรีทักเนอร์ ผู้ทำการสำรวจวิจัยนครแห่งนี้มากกว่า 8 ปีกล่าว ชาวตุรกีที่รู้เรื่องนครแห่งนี้ ต่างก็ได้รับคำบอกเล่าจากบรรพบุรุษว่า ที่ที่ตรงนี้เคยเป็นที่อยู่ของมนุษย์ต่างดาวมาก่อน นครแคปปาโดเซีย เป็นเมืองที่มนุษย์ต่างดาวสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่อยู่ชั่วคราวบนโลก การขุดเข้าไปในภูเขาเพื่อสร้างเป็นห้องที่อยู่อาศัยนั้น พวกเขาไม่ได้แค่ขุดออกมาธรรมดา แต่ผู้สร้างได้ใช้หินปูน2ชั้น เปลือกนอกเป็นหินภูเขาไฟสีดำที่เรียกว่า